เอาละค่ะทุกคนขึ้นชื่อว่าปลากระป๋องเนี้ยใครหลายคนก็คงชอบมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็นเมนูที่ทานง่ายแถมราคาไม่แพงอีกด้วย วันนี้เจ๊หมูเลยมาแจกสูตรเมนูน้ำพริกปลากระป๋อง แค่ฟังชื่อก็เรียกน้ำย่อยกันแล้วนะ กินกับผักสดๆอร่อยมาก จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรเนี่ยไปเริ่มกันได้เลยค่ะทุกคน หยิบมะนาวมา2ลูกค่ะ จากนั้นก็ฝานให้เป็นซีกๆตามนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นค่ะตั้งกระทะเปิดเตาใช้ไฟอ่อน ใส่พริกจินดาแดง 20 เม็ด หอมแดง 20 หัว กระเทียมจีน 20 กลีบ และเติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยได้หรอ จากนั้นคั่วจนวัตถุดิบทั้ง3เริ่มนิ่มตัวลง แล้วก็ไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันได้เลยนะ วิธีการทำน้ำพริกปลากระป๋องเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายเอามากๆเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้ง3ที่คั่วจนนิ่มลงไปโขลกได้เลยนะ โขลกจนส่วนผสมละเอียดได้ที่แล้วก็ใส่ปลากระป๋องของเราลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ และก็เกลือ1ช้อนชา จากนั้นโขลกส่วนผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง เอาให้ได้ที่เลยนะ เจ๊หมูเนี่ยลืมบอกนะคะว่าใครที่ชอบ texture ของปลากระป๋องก็เพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะตั้งกระทะเปิดเตาใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมันลงไปค่ะตามเจ๊หมูได้เลย เทส่วนผสมของน้ำพริกที่โขลกไว้เมื่อสักครู่ลงไปได้เลยนะ ผัดไปมากับน้ำมันในกระทะเลยค่ะ จนตัวน้ำพริกเนี่ยเริ่มร้อนได้ที่ จากนั้นบีบมะนาวตามลงไปได้เลยค่ะ มะนาวเนี่ยจะช่วยให้น้ำพริกของเรามีกลิ่นหอมและก็รสชาติลงตัวสุดๆเลยนะ ผัดน้ำพริกไปมาอีกสักครั้งหนึ่งค่ะทุกคน ครั้งนี้ผัดจนส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันดีเลยนะ ให้มะนาวคลุกทั่วตัวน้ำพริกของเราเลยค่ะ ผัดแค่นี้กลิ่นก็หอมเตะจมูกเจ๊หมูแล้วนะ เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้ากับเมนูน้ำพริกปลากระป๋องของเจ๊หมู เมนูทำง่ายใครจะรู้แล้วค่ะว่าปลากระป๋องก็ทำน้ำพริกอร่อยๆได้ด้วยนะ แถมสูตรนี้หอมถึงเครื่องแล้วก็อร่อยเด็ดแบบอาหารไทยแท้สุดๆ บอกเลยนะว่าสูตรนี้ใครทำตามก็อร่อย กินกับผักสดๆ และก็ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็เจ๊หมูบอกเลยค่ะว่าอร่อยมาก ใครทำตามเจ๊หมูแล้วเนี่ยบอกด้วยค่ะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยถูกปากแค่ไหน แวะมาคอมเมนต์ให้เจ๊หมูได้อ่านกันด้วยนะคะทุกคน คลิปหน้าเจ๊หมูจะมาแชร์สูตรอาหารอะไรไว้ให้ทุกคนติดตาม มากดติดตามเพจแล้วก็ทำตามเจ๊หมูกันด้วยนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทย และขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ